หลังจากนวดกดจุดและก็สลายผังผืดไปกว่า ห้าสิบ จุดบนใบหน้า ลูกค้าก็คว้ากล้องมาอัดคลิปให้อาจารย์หนิงค่ะ เทคนิคนี้เป็นการนวดรีดยกลายกล้ามเนื้อและก็มัดไว้ค่ะ ลูกค้าขอปรับโงเห้งด้วยเพราะคราวที่แล้วครูหนิงปั้นแก้มส้มและปรับโงเห้งให้ บอกว่าหยิบจับอะไรก็ปัง ครูหนิงนวดปรับโงเห้งมา ห้าหก ปี แก้ให้เป็นจุดๆ อยากปังแค่ไหนแจ้งมาเราจัดให้ค่ะ เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะคะ เคสแบบนี้หน้าแบบนี้คนที่ใช้กัวซาอยู่ไม่ต้องใช้นะคะ อย่าเพิ่งนวดกัวซา ถ้ายังไม่รู้อีกหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของลายกล้ามเนื้อ เดี๋ยวกล้ามเนื้อจะเหลวและยิ่งหย่อนคล้อยไปกันใหญ่ค่ะ ครูหนิงสอนให้ลูกศิษย์ใช้เทคนิคนวดสลายผังผืด รีด มัดยก ล็อก step สี่สิบห้า หกสิบ เก้าสิบ องศา เห็นผลทันตาทันใจลูกค้า happy ทุกรายค่ะ อย่างวันนี้ได้หน้าเรียวร่องน้ำหมากตื้น แก้มส้ม หางคิ้วหางตาที่ตก มุมปากที่ตกก็ยกขึ้นมาค่ะ ถ้าอะไรอะไรถูกดึงขึ้น รูขุมขนที่กว้างอยู่ก็กระชับได้เหมือนกันนะคะ สถาบันมีเคล็ดลับนวดด้วยคอลลาเจนกับเปปไทด์สูตรทางสถาบันค่ะ วันนี้สายนวดทั้งหลายลองเอาท่าครูหนิงไปแกะดูนะคะ ใครทำตามได้ผลอย่างไรฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยค่ะ ปิดท้ายการปรับโงเห้งจะทำให้จมูกปลายพุ่งคิ้วสะดุ้งดั้งสวยก็ต้องดึงลายกล้ามเนื้อเคลียร์บริเวณหน้าผากก่อนแล้วค่อยมาจัดเรียงบริเวณแกนกลางของใบหน้า หน้าดีโงเห้งดีทำอะไรก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วค่ะ รักจะทำอาชีพนวดหน้าต้องหาความรู้เพิ่มเติมอย่าหยุดอยู่กับที่นะคะครูหนิงเป็นกำลังใจให้ค่ะ